ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า มีอยู่หนึ่งคนน่ะนอนไม่หลับผมว่ามาหลายเดือนแล้ว เพราะคนคนนี้เป็นบุคคลที่ไม่เคยพูดอะไรกับใครเลย เก็บตัวเงียบ เคยนั่งเรือแล้วนั่งมองแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่คนเดียว แบบ มองในแม่น้ำเจ้าพระยาแบบมีปริศนา นะ และรองเท้าคนนี้ บังเอิญมันเปื้อนเลือด นะ รองเท้าคนนี้มันเปื้อนเลือด นะ มันเปื้อนเลือดแล้วมันบอกว่าเป็นเฮโรบอย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า หลักฐานชิ้นเนี้ย ชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เก็บมาหรือเปล่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ไอ้รองเท้าเปื้อนเลือดเนี่ย มันมีอยู่ในสำนวนไหม เอาผมมโน เอาผมมั่วเอาผมหิวแสง อย่าได้แสง ได้เป็นไงล่ะครับ วันนี้กระจ่างชัดแล้วยังครับพี่ๆสื่อมวลชน ที่อยู่ตรงข้ามผมที่พยายาม บอกว่าผมหิวแสง แล้ววันนี้ชัดเจนแล้วยังครับว่าเขาสารภาพกันเองโดยที่ผมไม่ต้องไปทำอะไรเลย วันนี้บอกข่าวดีให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า คุณแม่ อนุญาต ให้ทาง ทีมกฎหมายของชมรมอาชญากรรม ฟ้องตรงต่อศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับ ฟ้องตรงได้เลยนะครับอันนี้ก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าคุณแม่อนุญาตให้มีการฟ้อง นะครับผู้ต้องหาบนเรือทั้ง5คน ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ก่อนวันที่ 23 นะครับมิถุนายน 2565 นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับว่าได้รับการอนุมัติเรียบร้อยนะครับ นะ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ไอ้บังแจ็คมันโคตรเก่งเลยนะ ถือว่าเป็นเซียนเหยียบเมฆเลยรู้เบอร์โทรศัพท์ของทุกคนสามารถโทรเข้าไลน์ได้ทุกคน ขอโทษทีครับ เบอร์ผมไม่ให้ราคา18มงกุฎของเมืองไทย ชื่อบังแจ็ค บังแจ็คติดต่อมาเมื่อวันที่6 เมษายน ผมเป็นคนเอาให้นักข่าวลง นะคราวนี้ผมโชว์ไปทีนึงแล้วว่าบังแจ็คเนี่ยติดต่อมาวันที่6 เมษายนบอกว่ามีข้อมูลของโรงพักตำรวจโรงพักเมืองนนทบุรีรับเงิน ผมบอกว่าบังแจ็ค อัจฉริยะเนี่ยนะ ไม่ใช่โง่ให้มึงคว้าไม่ใช่ควายมึงหลอกนะครับดังนั้นบังแจ็คเนี่ยคือ18มงกุฎของประเทศไทยที่ไม่มีความน่าเชื่อถือครับประวัติอัจฉริยะไม่เคยมีนะครับไปแบล็กเมลเอาตังค์เขา นะ เอาละ ผมเนี่ยทำงานมา10 ปี พี่น้องประชาชนคนได้รู้ครับว่า ทนายความเนี่ย เราเจอมามากกว่า 2,000 คน ส่วนมากเนี่ย คนที่อวดเก่งแบบเนี้ยลูกความติดคุกหมดแหละ นะลูกความติดคุกหมดเพราะอะไรไหมครับ เพราะโชว์โง่ โชว์ความที่ไม่รู้จริง การที่มีการฟ้องตรงเนี่ยกับศาลเนี่ยนะครับเป็นสิทธิ์ของแม่ ผู้เสียหาย เราฟ้องไปตามข้อเท็จจริง ไม่ได้ฟ้องกลามเกินความเป็นจริง ถ้าเราฟ้อง290เราฟ้องโดยไม่ได้ฆ่าโดยเจตนา แล้วก็มีผู้ทำร้ายร่างกาย ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ความตาย นะ ถามว่ามีบาดเจ็บไหมน้องแตงโมมีบาดเจ็บขาข้างขวา นะ เสียชีวิตจากอะไร เสียชีวิตจากการจมน้ำ และถูกใครทำร้ายไหม ก็มีคนทำร้ายเพราะหมอ นิติเวชให้ความเห็นมาแล้วว่า บาดแผลของน้องแตงโมเนี่ย เกิดก่อนการเสียชีวิตจากการจมน้ำ นะไอเซอร์ดูด้วย ว่าหมอนิติเวชเขาลงความเห็นว่าอย่างไร นะ ดังนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเนี่ยที่มาขึ้นศาลเนี่ย จึงไม่มีความผิดฐาน เบิกความเท็จแล้วก็คนที่มาฟ้องเนี่ยคุณแม่เนี่ยหรือผมเนี่ยก็ไม่มีความผิดฐานฟ้องเท็จเบิกความเท็จไอเซอร์ เป็นทนายความกระจอกแบบนี้มีหน้า นะ ถึงได้โดนฟ้องวันนี้ ผมไม่อยากฟ้องคุณหรอกเพราะว่าคุณไม่มีราคาสำหรับผม ทนายกระจอกแบบนี้นะไม่มีราคาสำหรับผมผมไม่อยากฟ้อง เอาคลิปเสียงไปเปิดว่าผมจะต้องไปรีดเงินเลอะเทอะ คุณต้องการให้ผมแตกแยกผมก็รู้เห็นแล้วเป้าหมายของคุณน่ะแต่มันแปลกนะพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ทนายความเนี่ยไม่รู้จักบังแจ็คมาก่อนแต่บังแจ็คสามารถติดต่อทนายความได้อยากจะติดต่อแฉอัจฉริยะ โอ้อัดคลิปเสียงนี่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะโอ้แล้วตัดต่อมาอย่างดีเลยนะตัดต่อมาให้พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเอาเฉพาะไคลแม็กซ์สำคัญสำคัญ ไม่กี่เรื่องหรอก เน้นเรื่องเงิน โถ่กระจอกจริงๆคุณน่ะยังไม่รู้จักอัจฉริยะเรคคอร์ด คุณไปดูสมัยคดีหวย30 ล้านก่อน ผมเปิดคลิปเสียงอะนะ จนครูปรีชาเนี่ยสะดุ้งนอนไม่หลับมากี่เดือน คุณยังอ่อนหัดอีกนักนะ อ่อนหัดเกินไปนะคุณน่ะ ถ้าคุณพูดตรงว่าคุณยังต่ำชั้นกว่าผมเยอะ ผมระดับอาจารย์แล้วคุณมันแค่ระดับลูกศิษย์ผมเท่านั้นแหละนะครับนะ อย่าทำเป็นปากดีขู่แต่ขู่เก่งจริงนะไอ้ตระกูลไรเนี่ยไอ้ตระกูลไรเนี่ยมาเนี่ยนะขู่เก่งจริงเลย เฮาเก่งจริงๆขู่เก่งจริง ขู่ว่าเนี่ยฟ้องเท็จนะคุณแม่ เดี๋ยวจะติดคุกนะคุณแม่ ผมบอกให้เลยเดี๋ยวนี้คุณแม่แข็งแกร่งมาก ผมไปพบคุณแม่เนี่ยสุขภาพจิตดีขึ้น มีรอยยิ้มมากขึ้น เข้าใจข้อกฎหมายมากขึ้น นะ กินได้นอนหลับสบายสบาย อันนี้คือการที่เราเข้าไปอธิบายเข้าไปดูแล ทั้งด้านสุขภาพจิตทั้งด้านความรู้ด้านกฎหมายทั้งด้านความเป็นอยู่นะครับการ take care ดูแลคุณแม่อยากไปไหนมีคนพาไป ที่คุณแม่อยากไป มีที่ปรึกษาระดับอาจารย์ชนบทนะ อายุ70เป็นกูรูด้านกฎหมายอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา นะก็วันนี้คุณแม่ก็ไปพบ ก็ให้พี่เต้กับทีมงานพาไปพบ ท่านอาจารย์ชนบทนะ วันนี้ก็มีการไปพูดคุยกันผมให้คนสูงอายุต่อสูงอายุ คุยกัน อธิบายข้อกฎหมายให้ฟังกัน คุณแม่จะได้สบายใจ เราเป็นเด็กอายุแค่50กว่า เด็กๆทนายความก็รุ่น40กว่า ก็ต้องให้ท่านอาจารย์ชนบทเนี่ยเป็นคนอธิบายข้อกฎหมายให้คุณแม่ฟังว่าในการ ฟ้อง290เนี่ยมันไม่ได้เป็นการฟ้องเท็จเบิกความเท็จอะไรทั้งสิ้นต้องให้อาจารย์ชนบทคุยกับคุณแม่ซึ่งก็คุยได้ถูกคอและถูกใจนะครับคุณแม่ก็สบายใจนะครับนะอันคุณไม่ต้องมากลัวหรอกพวกผมระดับมืออาชีพแล้วนะ ถ้าผมฟ้องเท็จเบิกความเท็จป่าที่ผมติดคุกตายหาไปแล้วโดนมา100 กว่าคดีนะครับนะไอ้ไก่อ่อน นะ พูดออกรายการโหนกระแสคุณรู้ไหมว่ารายการโหนกระแสเนี่ยเป็นรายการอาถรรพ์ นะรายการโหนกระแสเนี่ยคนที่มาออกรายการโหนกระแสเนี่ย90%ไม่ติดคุกก็ต้องถูกดำเนินคดี เขาเรียกอะไร หลายคนเนี่ยที่มาเนี่ย 90% ติดคุกอ่ะเอางี้ว่ารายการโหนกระแสคุณรู้ไหม คนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย มาออกรายการโหนกระแสเนี่ยติดคุกคุณไปดูประวัติได้เลย นะ พวกหวย30 ล้าน พวกยายติ้นอะไรพวกเนี้ยหวย30 ล้านเนี่ยติดคุกมาแหละอยู่ระหว่างอุทธรณ์มาสู้คดีนั้นน่ะนะ ไปดูประวัติก่อน ที่จะพูดนะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า เรายังมีเรื่องที่ผมบอกนะครับว่า เราพบคนคนหนึ่งเนี่ยนะปรากฏว่ามีรองเท้าเนี่ยเปื้อนเลือดนะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้อยู่ในสำนวนหรือเปล่านะแต่เอาละ ลองไปติดตามดูแล้วกัน นะครับนะว่า <coughs> มีรองเท้าเปื้อนเลือดไหมนะสำหรับผู้ชายคนหนึ่ง นะ ดูต่อไป นะครับผมยืนยันนะครับว่า ผมไม่จำเป็นต้องลงสัตยาบันนะครับนะ คนเราไม่จำเป็นต้องลงสัตยาบันแต่เราทำจริงของจริง ลงทุนจริงนะครับ เรายังมีงานต้องทำอีกเยอะนะครับคดีน้องแตงโม สู้กันให้สุดซอย สู้กันให้สุดใจขาดดิ้น พบกันอีกครั้ง นะ วันอาทิตย์ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายเจ้าด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย